กราบเรียนท่าน รองผู้อำนวยการคณะครูแล้วก็ คุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองและลูกนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ดีเด่นนะครับจริงๆวันนี้ทุกคนก็ดีเด่นทุกคนนะครับว่าแต่โรงเรียนก็ได้มีการพิจารณา นะครับที่จะมอบรางวัลให้กับได้บางส่วน นะครับและโรงเรียนก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่คุณแม่ทุกท่าน นะครับที่มาร่วมงานวันนี้จริงๆแล้วในจิตใจของพวกเราก็คงจะแสดงออกถึงความจงรักภักดีของ พระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถของพวกเรา นะครับที่ท่านสถิตอยู่ในดวงใจของพวกเราตลอดเวลานะครับว่าวันนี้เราได้มาแสดงออกซึ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมที่เราได้ทำเพื่อ พระองค์ท่านและก็ทำเพื่อลูกๆของพวกเรา นะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับภารกิจของโรงเรียนค่อนข้างที่จะเยอะในวันนี้นะครับภาคบ่ายก็จะเป็นคณะศึกษาได้ดูงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยยโสธรนะครับที่เขาจะมาร่วมนะครับเสร็จจากบ่ายผมก็ต้องเข้าไปร่วมงานที่ขอนแก่นอีกวันนี้ก็เพิ่งกลับจะมาจากขอนแก่น <laughs> เดินทางตลอดนะครับก็ภารกิจช่วงนี้จะยาวพอสมควรนะครับจนถึงสิ้นเดือนนะครับปลายเดือนก็คงจะต้องไปต่ออีกหลายๆงานนะครับขอบคุณทางกลุ่มสาระสังคมศาสนาวัฒนธรรมขอบคุณลูกๆทุกคนนะครับที่มีส่วนในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเหล่านี้คือเป็นผลผลิตของคุณครูนะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือทำหน้าที่เป็นคนที่บันทึกภาพกิจกรรมนะครับที่คอยบันทึกภาพกิจกรรมภาพกิจกรรมเหล่านี้จะลงไปในเพจของโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นการสร้างฝีมือ นะสร้างความสามารถให้กับพวกเขานะครับดูมีคุณครูเขาดูแลอยู่นะครับพวกเราก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับดังกับที่ผมตั้งใจว่าผมจะทำที่นี่ว่าเรียนที่นี่ทุกคนต้องเป็นคนดี พัฒนาเต็มตามศักยภาพของตนเอง นะครับใครเก่งเรื่องอะไรทำเรื่องนั้น นะครับใครไม่เก่งก็เอามาให้คุณครูเขาทำให้เก่งทำให้ลูกๆเราเป็นคนดี นะครับก็นี่คือเป็นอีกหนึ่งผลผลิตหนึ่งและอีกหลายๆผลผลิตที่เขาทำหน้าที่อยู่นี้ไม่ว่าแม้กระทั่งที่จะเป็นพิธีกรไม่ว่าที่ต้องดูแลงานปฏิคมอะไรต่างๆนี่คือเป็นผลผลิตของผู้ปกครองที่ส่งมาให้คณะครูของโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาของเรา ได้ช่วยกันขัดเกลา ได้ช่วยกันแต่งเติมสีสันให้ลูกของพวกเรานะครับมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านที่เสียสละเวลา มาร่วมกิจกรรมของโรงเรียนวันนี้นะครับก็ก่อนที่จะกลับก็จะมีการแสดงอีก ใช่ไหม มีไหมคุณครู มีเนาะ <laughs> คุณครูมายุรีกำลังขยันโพสต์อยู่ <laughs> นะครับ ทั้งคุณครูกนกพรนะครับ เป็นความอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนที่พวกเราสร้างมานะครับทำให้กับลูกหลานของพวกเรานะครับมาชมอีกมิติหนึ่งที่ ท่านเคยเห็นลูกอยู่บ้านขี่รถเที่ยว ทำตัวเกกมะเลเกเรแต่ในส่วนหนึ่งที่วันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจที่เขาจะตั้งใจทำเพื่อแม่ของพวกเขานะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีนะคะที่ได้กล่าวแสดงความยินดี